บ่จังน้อยก็แล้วเราได้กิน
อืม
เออเออจังจังสั่นก็
จัง เพราะว่าเราบ่กินข้าวเที่ยงเราบ่กินข้าวเที่ยง
เอาจักหน่อยอยู่ดอกฮอดยามไปก่อน
ไปกินใบายเทิงรถไฟเอาจักหน่อย
บ่มีไผมาลำลูกคุกคาม
บ่มีไผมาลำลูก
คุกคาม ตามเจ้า
ข้าม คุกข้ามคุกข้าม
ตามเจ้า
ตามเจ้า ตามเจ้า
ให้จำเอาแหน่เด้อท่าน เป็นโครงการรักษาป่า มันเป็น มันเป็นวิชาการหมดกลอนลำอยู่นี่
แม่นอยู่ดีดี
จั่งว่าอยากให้ได้เอาไปลำ ลำขึ้นพี่น้องเราอยู่นำบ้านนำเมือง ป๊าดโธ่ เขาไปเอากลอนลำมาแต่ไส
เป็น ให้จำการในเด้อท่าน
คือเป็น
ให้จำเอาในเด้อท่าน
เป็นไสล่ะเป็นโครงการรักษาป่า เออ ไสล่ะไสล่ะ เฮียนก่อน
โครงการนี้รักษาป่า
รักษาป่า
รักษาป่า
ชาวประชาพี่น้องของเชื้อสิอยู่ดี
เช่าผักชา
พี่น้อง
พี่น้อง พี่น้อง
ของเชื้อสิอยู่ดี
ของเสือ
ของเด้อของ
ของ
ตัวขอ
จ้ะของเสือเนาะ
อืม
สิอยู่ดีเนาะ
อืม ป่าไม้นี้มีทุกอย่างสมุนไพร
ตามนี่ตามนี่
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
สมุนไพร
มีทุกอย่างสมุนไพร
ได้อาศัยเป็นยา
มีทุกอย่างสมุนไพร
ได้อาสา ได้อาศัยเป็นยา ได้รักษาคนพร้อม
สมุนไพรได้รักษาเนาะได้รักษาเป็นยา
มีทุกอย่าง
เอออิหยังก่อน
อย่างสมุนไพร
อ่า สมุนไพรได้รักษา
มีทุกอย่างสมุนไพร ใช้ได้อาศัยเป็นยา ได้รักษาคนไว้
ได้อาศัยเป็นยา
ได้รักษาคนไว้
เป็นยา ได้รักษา
คนไว้
รักษาคนไว้
พร้อมรักษาคนไข้
ก็รักษาคนไข้รักษาคนไข้เนาะ
ฝนกินและต้มอาบ
คนไข้ฝนฝนกิน
และต้มอาบ แม่ว่าสิเอาให้ได้แต่ปีกายนี้แม่
ฝนกินและต้มอาบ
แม่มัก แม่นี่บ่ได้ ได้ไปส่ำหนึ่งแล้วแล้วแล้วไปเลย
ฝนกินและต้มอาบ
มันปวดขา ไผก็ทราบอยู่ซุด้าน ไผก็ทราบอยู่ซุด้าน โบราณเฒ่า เพิ่นถือ
ทราบ ใครก็ทราบอยู่
ซุด้าน
โบราณ
โบราณเฒ่าเพิ่นถือ
โบราณเฒ่า
ดอกเพิ่นถือ โบราณเฒ่า
โบราณเฒ่า
ดอกเพิ่นถือ
เอาดอกมัน
ดอกอืม
เออบ่เอาดอกมันสิบ่คล่องเดะ
ดอกเพิ่นถือ